4 ข้อที่บอกว่านี่คืออาการของคนที่ตกหลุมรักเข้าแล้ว คือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละเวลาเราตกหลุมรักใครแต่หลายคนไม่รู้ซ้ำว่าเฮ้ยนี่คือฉันรักเขาแล้วเหรอถ้าเกิดคุณมีอาการเหล่านี้นะครับบอกได้เลยว่าคุณกำลังจะตกหลุมรักคนคนนั้นแล้วข้อที่1นึกถึงหน้าเขาบ่อยๆเวลาคุณทำอะไร ก็นึกถึงเขาเฉยเลยอะอยู่ๆกำลังอ่านหนังสืออยู่เฮ้ยทำไมหน้าคนนี้เข้ามาอีกแล้ววะกำลังเล่นกีฬาก็นึกถึงเขานี่คืออาการแรกนะที่ทำให้บอกได้เลยว่าเฮ้ยคุณเริ่มมีใจเขาแล้วหรือเปล่าต่อให้คุณคิดว่าคุณยังไม่ได้ชอบเขาก็ตามแต่มันคืออาการแรกที่บอกว่าเฮ้ยฉันตกหลุมรักเขาแล้วหรือเปล่าวะฉันหลงเสน่ห์เขาไปแล้วหรอและอาการข้อที่2แอบมองเขาได้ไงวะคือผมก็เคยเป็นนะเวลาที่แต่ก่อนเนี่ยเวลาผมเล่นกีฬาใช่ไหมผมเล่นบาสเกตบอลใช่ไหมเราเล่นเล่นไปเรารู้ว่าคนเนี้ยคือคนที่เราชอบอ่ะเราก็ชอบหันไปดูคือสายตาก็เหล่หญิง <laughs> เหล่หญิงนิดหน่อยนะซึ่งมันเป็นปกติแหละเวลาเราชอบใครเราก็จะเหล่ไปมองเขาแอบไปมองเขาโดยบังเอิญก็มีนะคือเราเล่นเล่นบาสอยู่เนี่ยแล้วอยู่ๆก็แบบมองแวบไปหาเขาแล้วเราก็รู้สึกแบบดีในใจแอบยิ้มในใจซะอย่างนั้นแอบไปมองเขาได้ไงก็ไม่รู้อ่ะหรือบางคนเนี่ยที่มีเพื่อนอยู่ในห้องที่เราแอบชอบใช่ไหมเราก็ทำงานคุยกับเพื่อนไปแล้วเราก็อยู่ๆก็แบบค่อยๆหันไปมองเขาอ้าวเฮ้ยหันไปมองเขาอีกแล้วนั่นแหละครับเป็นอาการเริ่มตามมาที่บอกว่าคุณเนี่ยกำลังตกหลุมรักเขาคนนั้นแล้วและมาสู่ข้อที่3ยิ้มเวลาเขายิ้ม เคยเห็นใช่ไหมเวลาเขาทำฟังเพลงมีความสุขเขาเล่นเกมชนะแบบดีใจแล้วเขายิ้มหรือว่าเขาอ่านหนังสืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วเขาแอบยิ้มมุมปากเล็กน้อยเนี่ยเมื่อคุณเห็นตอนที่เขายิ้มคุณแอบยิ้มตามเว้ย เขายิ้มมีความสุขเราก็ยิ้มมีความสุขนั่นแหละเป็นอีกอาการหนึ่งนะครับที่บอกได้ว่าคุณเนี่ยตกหลุมรักเขาแล้วแบบเต็มๆข้อที่4แอบเห็นเพียงบางอย่างเขาก็ดีใจแล้วอันนี้ผมก็เป็นนะครับสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ผมแอบชอบใครเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าของผมเนี่ยผ่านบ้านของคนที่แอบชอบเพื่อที่จะกลับไปบ้านผมทุกวันเนี่ยผมก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านใช่ไหมแต่ว่าสายตาเราก็จะแบบปุ๊บฮะนึกภาพตามออกใช่ไหมคือแอบเหล่เข้าไปว่าเอ๊ะเขาจะอยู่หน้าบ้านไหมนะ เขาไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับขอแค่เห็นบ้านเขาขอแค่เห็นรถจักรยานเขาขอให้เห็นมอเตอร์ไซค์เขาขอให้เห็นรถเขาอะไรก็ตามเนี่ยที่ทำให้เรารู้ว่านี่คือของเขาเรารู้สึกดีใจเฉยเลยอะรู้สึกมีความสุขรู้สึกยิ้มในใจได้อย่างนั้นเลยอะ หรือบางคนเนี่ยแค่เดินผ่านหน้าห้องแอบชอบรุ่นพี่คนนั้นแอบชอบเพื่อนห้องอีกห้องนึงพอเราจะไปเปลี่ยน เวลาเรียนใช่ไหมหรือจะไปเข้าห้องน้ำเราเดินผ่านเราก็เห็นแวบๆเฮ้ยเห็นโต๊ะเขาถึงเขาไม่นั่งอยู่นะครับเราก็รู้สึกยิ้มแล้วอ่ะเฮ้ยเห็นแล้วว่าอะไรประมาณนั้นคือเหมือนเป็นบ้าใช่ไหมแต่ผมก็เป็นนะเรารู้สึกมันเป็นธรรมชาติอารมณ์ของการที่เราตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งดังนั้นถ้าเกิดใครอยู่ในอาการ4ข้อนี้นะครับบอกได้เลยว่าคุณกำลังตกหลุมรักเขาเข้าแล้วครับ